สวัสดีครับกิ๊กคลินิกรถเก่าหรือว่ากิ๊กคู่เสมอ จะมาทำคลิปขอบคุณอากงและหลานของอากงเจ้าของรถฮีโร่คันนี้มากๆนะ ที่ส่งมอบรถคันนี้มาให้กับกิ๊กคลินิกรถเก่ากิ๊กคลินิกรถเก่าหรือว่ากิ๊กคู่เสมอ ต้องกราบขอบพระคุณจากใจดวงน้อยๆของกิ๊กคลินิกรถเก่าด้วยนะครับ
กับพระคุณงามๆเลย
กราบขอบคุณอากงแล้วก็หลานของอากงจริงๆจากใจน้อยๆของกิ๊กคู่เสมอนะ นี่
ต้องบอกว่าเปิดประตูมันนะกลิ่นแบบรถป้ายแดงเลยอะ
โอ้โห กิน ป้ายแดงยังอยู่เลย
จริงๆเพื่อนๆกลิ่นป้ายแดงจริงครับ
โอ้ประทับใจคำพูดอากงและหลานของอากงมากอยากจะส่งต่อรถคันนี้มาให้กับกิ๊กคลินิกรถเก่า
อืม
โอ้โห ไม่รู้จะพูดตอบพระคุณยังไงเลยถูกใจและโดนใจสุดๆใช่หนึ่งแสนโลนิดๆนี่รถคันนี้
หนึ่ง หนึ่งแสนโลนิดๆใช่ เอาคู่มือมาชมหน่อยครับคุณกิ๊ก
มือเดียวป้ายแดงนี่ให้ดูนี่ก่อนเล่มทะเบียนรุ่นเก่าเล่มทะเบียนกระดาษอากงซื้อสดป้ายแดงมาเลยแล้วก็ใช้คนเดียวแล้วก็ไม่ได้ให้ใครขับเลย
มือเดียวป้ายแดง ยุคแรก ประวัติดีไม่เคยผ่านชื่อไฟแนนซ์
ไม่เคยเลยครับและที่สำคัญ นี่สภาพนี้ มีฮีโร่อายุสามสิบประควบ
รถ
เดิมบางวิ่งน้อยยังมีอยู่จริงและมีให้ชมได้ที่ซุ้มกิ๊กคลินิกรถเก่านี่อวดรถส่งก้อนเลย
ไม่เคยขัดสีนะ
ไม่เคยคัดสีและสีเงาเงางามเลย
อือหือ
อือหือ ป่ะเพื่อนๆ ไปชมความเดิมของรถรอบๆคันกันเลยนะ นี่ คันนี้ แจ้งไว้ก่อนพูดไว้ก่อนหัวหัวคลิปเลย คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อ ขอบพระคุณอากงและหลานของอากงจากใจดวงน้อยๆของคลินิกรถเก่านะไม่ได้มาทำการขายหรือใดๆ มาให้ชมสภาพว่ารถสามสิบขวบ ยังมีอยู่จริงและสวยเดิมๆจากโรงงานเขายังมีอยู่จริงและมีให้ชมได้ที่ซุ้มกิ๊กคลินิกรถเก่า
ตรงยุค
นี่ตรงยุคแน่นอนคุณตั้มพาชายรอบคันเลย
เปิดห้องเครื่องให้ดูหน่อย
ลองเครื่องก่อน
ประตงประตูนี่แบบแก๊บแก๊บ
นี่เป็นรถคูได้เลยคันนี้ พี่ๆเพื่อนๆนะนะลุงลุงป้าป้าอยากจะเห็น โตโยต้าฮีโร่ สภาพเดิมๆจากบริษัทหรือว่าจากโรงงาน ว่าเป็นยังไงหรือยังไงแวะมาเที่ยวชมดูที่ซุ้มกิ๊กคลินิกรถเก่าได้เอาไว้แบบเป็นครูและเปลี่ยนความรู้กันได้เลย
นี่ต้องบอกว่า ออกจากศูนย์มาเนี่ยแทบไม่เคยทำอะไรเลยอะ
ไม่เคยทำอะไรเลยอากงบอกนอกจากเติมลม ยางอะไรแท้ติดรถที่เดิมอยู่เลยไม่เคยวิ่งกิ้งลงดินเลย
เดิม นี่ จุ๊บลมเดิมๆเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆสุดครับผม
ใช่ นี่ครับซีแบบนวลเหมือนรถใหม่อันนี้กันสนิมตอนนั้นเขาว่า
การสนิมเขาเรียกโจตันจากโรงงาน
จากโรงงานเลยอากงบอกผมมาอย่างนั้น นี่
เหมือนของแถมอะ
นี่ให้ดูอีกให้ดูหน้ามาอีกให้ดูหน้ามาอีกให้ดูหน้ามาอีกวิ่งไปแค่หนึ่งแสน
สามหมื่นโล
สามหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสองกิโล ยังมีอยู่จริงยังมีอยู่จริง นี่คู่มือ เครื่องมืออยู่ครบ
ใครมีสวยกว่านี้ก็สกิดมาได้นะครับ
ใช่ครับใครมีสวยวันนี้สกิดมาได้นะ กิ๊กคูเสมอและคุณตั้มคลาสสิกพร้อมที่จะ ชอนชัยมันก็บอกมั้งสิ
ชอนชัยเลยเหรอ
เออชอนชัยไปทุกคนแห่งของประเทศ
อย่างนี้ต้องเรียกว่าแบ่งออกกันออกมาเล่นนะกิ๊กนะ
โอ้ต้องกราบขอบคุณจากใจดวงน้อยๆอีกคำเลย
อย่าเรียกว่าทำการซื้อขายเลย
โอ้ต้องขอบคุณมากๆเลย
อย่างนี้ต้องเรียกว่าแบ่งปันจริงๆนะเพราะว่าพวกนี้รถพวกนี้มันตีมูลค่าไม่ได้
อากงอากงและล่างก็อากงได้เจอคลิปจากช่อง YouTube นี่แหละแล้วก็อยากให้รถคันนี้มาอยู่กับทางกิ๊กคลินิกรถเก่า
ตั้งแต่ออกมานี่วิ่งวันละสองกิโลครับไม่เคยออกจากจังหวัดจันทบุรี
ไม่เคยออกจังหวัดจันทบุรีแน่นอนเจ้าของรถยืนยันการันตี
บรรทุกแต่ตะกร้าผลไม้และที่สำคัญมีแผงไม้รองนะ
แข่งไม้ลองไปด้วย
นี่เราเอาไม้ยกไม้ออกไป
นี่ รถคันนี้จะวิ่งแค่ปีละครั้งแห่กงบอกวิ่งตอนหน้าฤดูผลไม้อย่างเดียวเพราะกงเป็นส่วนมัน
คันอื่นจะยังไงไม่รู้นะเพื่อนนะอาจจะเคยเดิมจริงแต่ท่านอาจจะเคยขัดสีมาแต่ที่สำคัญคันนี้คือไม่เคยผ่านเครื่องปั่นสีได้ทั้งสิ้น
ใช่ สีเลยเดินสิ้นแล้วสีก็ยังเงางามอยู่เลยนี่
ผมการันตีนี่ถ้าได้ขัดไปทีนึงนี่โคตรสวยแต่ผมไม่ขัดแน่นอน
ไฟเดิมทุกชิ้น
เราไม่ขัดแน่นอนอย่างนี้นะ
ใช่ไม่ขัดแน่นอน
อย่างนี้คือรถผิวธรรมชาติอ่ะ
คุณตั้มช่วยพูดอีกหน่อยเพื่อคนเข้ามาดูกลางๆคลิปไม่เห็นย้ำเลยย้ำเลยคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อ ตอบแทนหรือว่าขอบคุณอากงร่างของอากงเจ้าของรถมากๆนะ นี่
เนี่ยอย่างเงี้ยขัดออกมานะเพื่อนๆนะถ้าได้ทำการล้างเนี่ยแม่งจะใสเลย
ใช่ไป ใส่เลยใช่
แต่นี่เราอยากให้ดูรถแรกรับเข้ามาก่อนนะครับว่าเป็นสภาพประมาณไหนนะเพื่อนๆ
ประมาณไหน นี่แล้วก็คลิปวิดีโอนี้จะมา
เนี่ยพื้นเดิมๆเลยพรมเดิมๆอ่ะเนี่ย
จะมาพามาชมกันเลยว่ารถสภาพเดิมๆเดิมๆสามสิบกว่าปีจากโรงงานสภาพเขาเป็นยังไง
อ่ะนี่เพื่อนๆดูความแตกต่างประตูสองฝั่งนะผมบอกเลยฝั่งนี้อาจจะเปิดเยอะหน่อยจะเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูฝั่งนั้น
นี่ จะเป็นนี้ ฝั่งซ้ายไปดูฝั่ง
เพราะฝั่งคนขับอาจจะต้องมีเปิดปิดบ่อยกว่า
ใช่เขาขึ้นลงบ่อย
แล้วดูฝั่งนี้ครับนี่ แทบแม่งไม่เคยได้เปิดอะเขาบอก
นี่ดูนี่
ดูน็อต
ดูน็อตไม่เคยได้เปิดเลย
ดูดิความไหลเป็นเรื่อง
แฟนอากงจะไปทีอากงไล่ขึ้นหลัง
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้เรียกว่าน็อตไม่ไม่เคยขยับเมื่อกี้
<laughs> ไม่เคยขยับ นี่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 ดู
ดูดิ
ไม่มีรอยซึกเลยดูดิ
เหลืองเหลืองเลยกิ๊กเอ้ย
เรื่องเรื่องเลย
เหลืองเหมือนฟันเลย
เฮ้ยพันข้าวแปลงวันละเจ็ดรอบ
ละเจ็ดรอบเลยเหรอ
ปีหนึ่งแปลงครั้งหนึ่งแล้วก็แปลงเจ็ดรอบเลย
โอ้โหแม่ง
นี่คู่มือโอ้โห
ดีใจนะที่ได้
ดีใจที่
ได้สัมผัสได้แบบได้ดูตัวจริงๆกับรถอย่างนี้
ได้สัมผัส จริงและ รถเนี่ยมันอายุเยอะกว่าเราสองคนนี้นะ
เราเลยทำคลิปวิดีโอนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับให้ดูเป็นความรู้
ให้ดูเป็นความรู้เป็นคุณใช่ครับว่ารถเดิม
ให้ดูเป็นวิทยาทาน เดิมเป็นยังไง
เดิมเป็นไงสามสิบประควบเดิมจากโรงงานหรือว่าจากศูนย์ยังมีอยู่จริงย้ำว่ายังมีอยู่จริงแล้ว
คำว่าเดิมนี่มันก็มีหลายแบบนะกิ๊กนะมันมีเดิมสวยเดิมแห้ง
เดิม เดิมแห้ง
เดิมขัดสีอ่า
เดิมคัดสี
อันนี้คือเดิมโรงงานจริงๆ
เดิมโรงงานจริงๆ
เดี๋ยวพาไปดูเดิมแห้งเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูหน่อยเดิมแห้งใช่
แทบจะไม่เหลือแล้วเดิมแห้ง
ในอาทิตย์อาไง
อ่ะทีอาก็ได้ดูคร่าวๆเปรียบเทียบกันไปกันก่อน
อ่าอันนี้พามาชมนะครับ
นี่ก็เดิมแห้งจากโรงงาน
อันนี้คือเดิมจากโรงงานแต่อันนี้มันจะเป็นเดิมแห้งนะเพื่อนเลย
เดิมแห้งเพราะรถใช้เยอะตอนนี้ ยิ่ง
ก็ไม่เยอะนะสองแสนโลนะ
ใช่ก็ถือว่าใช้อ่ะแต่ยังใช้แต่รถกงเขาไม่ได้ใช้อ่ะจ้ะ
เนี่ยอ่ะเนี่ยอารมณ์ต่างกันนะเห็นไหม
อารมณ์ต่างกัน
มันจะมีด่างมีแล้วแต่คือเดิมโรงงานเหมือนกัน
เดิมโรงงานเหมือนกันถ้าคัดสีก็เงาคันนี้
ใช่ถ้าขัดก็จะเงา
แต่แต่แต่คุณกิ๊กเขาไม่ขัด
นี่ครับ
กิ๊กชอบอารมณ์แห้งแบบนี้มาฝาก
แม่งขนลุกจริงๆนะครับ รถอย่างนี้มันยังมีอยู่จริงอ่ะเพื่อนๆ
ยังมีอยู่จริงและที่สำคัญยังมีให้ชมได้ที่ซุ้ม
ต้องบอกว่าศูนย์โตโยต้านี่ยกขึ้นมาฮัลโหลเลยฮัลโหลคุณกิ๊กเลยอ่ะ
ใช่ใช่เฮ้ยจะไปเอ่ยจะเขาว่า
ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีอ่ะคุณกิ๊ก
ใช่เลยให้เขาไปถ่ายน้ำมันเครื่องได้เลยครับโอ้
ก็ฝากไปเป็นอีกหนึ่ง story นะเพื่อนๆท่านใดมีรถสวยเดิมแห้งอย่างนี้จะแบ่งปันหรือจะพูดคุยทักมาคุยกันได้ว่าคุณก็เก็บเหมือนกันนะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราเรามาดูกันเพื่อนๆ
แลกเปลี่ยนความรู้กัน
ใช่แลกเปลี่ยนความรู้กัน
และที่สำคัญไม่มีรอยเจาะเลยตั้มดูดิ นี่ขอบสแตนเลสไม่มีรอยเจาะเลย
นี่โตโยต้านี่ไง
โตโยต้า เฮ้ยมาดูนี้มั่งมาดูนี้มั่ง โตโยต้าจันทบุรีผู้แทนจำหน่ายรถโตโยต้าโทรศูนย์สามเก้าสามหนึ่งสองหนึ่งสามสอง
โทรเลขเบอร์เก่าเลยกิ๊กเอ้ย
โอ้โหโทรเลขเลยโอ้โห
เนี่ยครับ
เดิมสนิทและเดิมจริงๆ ไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลย
กระจกกระจกเดิมทุกบานปัดน้ำฝนเดิม
เปลี่ยนแต่น้ำมันเครื่องปัดน้ำมันพ่นเดิม
เดิมนะอันนี้เดิมนะ
เดิมจากโรงงานเลย
เพราะว่าประวัติเรารู้เลยว่า อากงทำอะไรมาบ้าง
ใช่อากงเขาบอกเราหมดเลย
ก็ถือว่าตื่นเต้นอีกหนึ่งคันครับคันนี้
โอ้ตื่นเต้นที่สุดเลย
ต้องบอกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง rare item ของความหายากสำหรับสาวกคนเล่นรถเรโทรจะรู้จักนะครับ
ใช่ว่ารถ
ว่ารถอย่างนี้มันไม่ได้ว่าคุณมีเงินล้านสองล้านคุณก็หาซื้อไม่ได้แน่นอน
ซื้อไม่ได้แน่นอนพี่
มันประเมินมูลค่าไม่ได้อะครับ
ซื้อไม่ได้แน่นอนถ้าเจ้าของขายให้คุณและที่สำคัญมันจะมีเลือดสักกี่คันพูดได้เต็มปากเลยว่ามันจะมีเลือดสักกี่คันอยู่คงสภาพนี้แต่มันมีมีแน่นอน
กี่คัน มันมีครับผมไม่ได้บอกว่าของผมสวยสุดนะ
ไม่ได้บอกว่าเออผมสวยสุดแค่บอกว่าสภาพมันสภาพเนี้ยอาจจะมีแต่มีน้อย
ใช่ น้อยจริงๆเราเล่นรถมาหลายปีก็คันนี้ต้องพูดว่าคันแรกเลยว่า
แต่ไม่ได้บอกว่าคันนี้สวยสุดนะ คันนี้ ว่าสวยขนาดเนี้ย
ใช่วิ่งน้อยที่สุดแล้วที่เคยได้มา
และที่สำคัญกระทะล้อเดิมอะไรเดิมหมดเลย
และที่สำคัญประวัติโคตรดีคือซื้อกำเงินสดๆไปซื้อตอนยุคนั้นน่ะ
ประวัติดี ใช่อากงซื้อเงินสดมาเลยแล้วที่สำคัญทะเบียนยังเป็นทะเบียนกระดาษอยู่เลย
อือ ดีใจนะครับที่ได้มาเล่นนะเพื่อนๆ
กง กงและล่างกงได้เข้ามาเห็นคลิปนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องทะเบียนเลยเพราะวันนี้ผมไปทำการ โอนเข้าชื่อผมเลยทำเรื่องทิ้งไว้ที่ขนส่งแล้วโอนเปลี่ยนชื่อเลย
ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถคูลเลยอ่ะ
รถคูเลย
เราจะเอาไว้ดูเลยว่ารอยตะเข็บรอยเนี่ยขอบกระจกทุกอย่างจะเป็นเป็นยังไงเราก็เลยทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมไปพร้อมๆเราเลย
เนี่ย จะชมพร้อมๆเราเลยเอาไว้เป็นความรู้
ถือว่าสวยคัดคัดทรงคัดซีสวยเลยคันนี้
ดำเมี่ยมเลย
ก็
ฝากไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้าๆลุงๆป้าๆอากงอาม่าอาซิม ถ้ามีรถเก่ารถเสียรถผุรถพังหรือว่ารถเดิมจากโรงงานบางๆไม่เคยทำซี่อีกผู้เสมอและคุณตั้มคลาสสิกยินดีที่จะชอนชัยไปทุกส่งหุ่นหุ่นหุ่นแห้งของประเทศไทยเราเลย
เอาไปแน่
ไปแน่แค่คุณพี่ยกหูโทรศัพท์มาเบอร์โทรศัพท์นะศูนย์เก้าสามหนึ่งสองสี่สี่สองห้าห้ากิ๊กผู้เสมอยินดีรับสายและโทรไปทางคุณตั้มอีกหนึ่งเบอร์
ถ้ามีรถสวย ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามเก้าห้าสองเก้าครับ ตามคลาสสิกครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับพี่ๆนะนะลุงๆป้าๆนะครับว่ามีรถสวยๆก็ทักหาพวกเราสองคนได้พวกเราสองคนไม่ได้ซื้อกดราคาแน่นอนนะครับถ้าซื้อกดไม่ได้มาเล่นแน่รถอย่างนี้
ไม่ได้มาเล่นแน่รถแบบนี้
ใช่ครับ แต่ก็อย่างว่าครับตัวเงินเยอะๆก็ใช่ว่าจะคุยกันรู้เรื่องใช้ใจคุณครับคุยกันมากกว่ารถอย่างนี้
ใช่ใช้ใจคุยกันมากกว่า
เพราะเขาก็เป็น <laughs> เจ้าของธุรกิจใหญ่โต
ใช่จากเมืองจันทบุรีเลยเจ้าของสวนเลยสวนใหญ่ๆเลย
ใช่ ใช่เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตนะครับไม่ใช่ว่าเรามีเงินแล้วเราจะไปโอ้อวดคุยใหญ่คุยโตกับเขาได้
และที่สำคัญ ใช่ครับ
ต้องใช้ใจคุยเท่านั้นครับรถอย่างนี้
คนอื่นให้ให้มากมากกว่าเราด้วยอากงบอกเลยกะล่าอากงนี่พูดมาเต็มปากเลยแต่ไม่ให้อยากให้รถได้มาอยู่ซุ้มกิ๊กคลินิกรถเก่าโหต้องกราบขอบพระคุณอากงและหลานของอากงอีกครั้งจากใจดวงน้อยๆของกิ๊กผู้เสมอและคุณตั้มคลาสสิกกราบขอบคุณจริงๆดีใจมากๆที่ยังนึกถึงกันและอยากให้รถได้มาอยู่ในซุ้มเรา
มากกว่าเรา ดีใจมากๆนะครับ
นี่เอาไว้เป็น